สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนเพจนะคะ เจอกับอ้อได้ค่ะในช่วงเย็นในวันเสาร์วันนี้นะคะก่อนที่จะไปหยุดกันนะคะ วันนี้มาดูรถหล่อๆสวยๆกันเลยนะคะ ตอนนี้อ้ออยู่ที่หน้าโชว์รูมค่ะอีซูซุสุวรรณภูมิมอเตอร์จำกัดนะคะ อยู่จังหวัดสมุทรปราการค่ะเยื้องๆกับช้างสามเสียนนะคะอ่าอยู่ตำบลปากน้ำค่ะ ใครที่สนใจอยากจะมาชมรถก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า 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 แปด สี่ ศูนย์ หรือว่า ไอ ดี line นะคะ aor ห้าศูนย์เก้าศูนย์ นะคะ วันนี้พามาชมรถหล่อๆถึงสามคันเลยทีเดียวนะคะ ต่างรุ่นต่างสีกัน นะคะ ของลูกค้ารอส่งมอบค่ะพรุ่งนี้ฤกษ์งามยามดีมากเลยนะคะอ่ะขออนุญาตกลับกล้องให้ดูนะคะ มีรุ่นไหนบ้างนะคะ Highlander สี่ประตูค่ะ คันนี้ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ เกรด Z เกียร์ออโต้สีขาวมุกนะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ Highlander Cab หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ เกรด แอล ดี เอ ค่ะ สีเงินเซอร์แมทหรือว่าสีเทาดำนั่นเองนะคะ คันนี้ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่น บาท แล้วก็อีกคันนึงนะคะ เป็น X Series ค่ะ สี่ประตูตัวยกสูงนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาสีดำค่ะ คันนี้ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสองพัน บาท นะคะ พาชมถึงสามรุ่นกันเลยทีเดียวนะคะ ใครที่เข้ามาวันนี้รับรองคุ้มแน่นอนนะคะ มาที่คันแรกก่อนเลยแล้วกันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะก่อนที่จะมืดค่ำ คันนี้นะคะเป็น Highlander Cab หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ราคาสีเมทัลลิกนะคะ อยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่น บาท แต่ถ้าสีขาวจะถูกกว่านี้นะคะ เจ็ดแสนสองหมื่นสามพัน บาทนะคะ อ่า นี่คือคือสีเทาดำหรือว่าสีเงินเซอร์แมทนั่นเอง นะคะ เอ๊ะทำไมเตี้ยๆนะคะ ลูกค้าตัวสูงนะคะ แต่ว่าทำเตี้ย นี่นะคะ คันนี้ยกสูงแต่ว่าทำเตี้ยนะคะ โหลดจะทรงนะคะ หน้าหนึ่งหลังสองนิ้วนะคะ นี่โหลดหน้าหนึ่งหลังสองนะคะ สวัสดีทักทายแฟนเพจที่เข้ามาแล้วนะคะ อ่า ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อนๆเราจะได้รับชมไปด้วยกันนะคะ อ่า ขอโทษขอโทษทีนะคะ อ่าสักครู่หนึ่งนะคะ สักครู่หนึ่ง เกิดอะไรขึ้นเอ่ย สักครู่นะคะ อ่า โอเค อ่า คุณยุทธนะคะ เข้ามาแล้ว สวัสดีนะคะ สวัสดีจ้าคุณยุทธสวัสดีนะคะ ก็ฝากกดแชร์ให้อ้อด้วยแล้วกันนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ เผื่อมีใครสนใจจะได้ค่าแนะนำด้วยนะคะ อ่า มาชมกันต่อนะคะสำหรับคันนี้ นี่ กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมแบบสองชั้นนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ สังเกตง่ายๆนะคะ ตัวยกสูงจะตัวไฟเนี่ยจะเป็นแถวตั้งนะคะ อ่า ด้านบนนะคะ สีเหลืองๆตัวนี้จะเป็น ไฟเลี้ยวนะคะ ด้านล่างจะเป็นไฟตัดหมอก ไฟหน้าก็ยังเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นโปรเจคเตอร์ให้แล้วเนาะ ตัวเริ่มต้นของตัวยกสูงนะคะ เกรด แอล ดี เอ อ่ะ คุณจักริดก็เข้ามาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ อ่าทักทายทุกๆท่านนะคะ บางทีมันไม่ขึ้นชื่อนะคะ อ่า พิมพ์มาทักทายกันได้เลยนะคะ สนใจรุ่นไหนยังไงนะคะ อ่า ดูจากจังหวัดไหนนะคะ เสียงชัดเจนหรือเปล่านะคะ อ่า แจ้งข่าวกันเข้ามาได้เลยนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าเปลี่ยนแม็กนะคะ จากเดิมเนี่ย สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็น สิบแปด นะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูใกล้ๆ แม็กเป็น ดี วัน เอส แอล นะคะ นี่ ตัวครอบดุมนะคะ ตัวน็อต แล้วก็ครอบเบรกเนี่ย ตัว ตัวลูกค้าเลือกสีเองนะคะ ตัวจุบลมก็เลือกสีเองเช่นเดียวกันนะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ นี่ ตัวยางนะคะ เป็นของดีเซนติค่ะ อันนี้ให้ลูกค้าดูนะคะ เผื่อ เผื่อว่าใครสนใจนะคะ สนใจจะจัดทรงแบบนี้นะคะ บันไดข้างมีให้ค่ะ ในรุ่นที่เป็นตัวยกสูง นี่นะคะ มือจับจะเป็นโครเมียมค่ะ แล้วก็โลโก้ไฮแลนเดอร์ด้านข้างนะคะ เดี๋ยวให้ดูภาพมุมกว้างนะคะ อ่า โหลดหน้าหนึ่งหลังสองนะคะ จัดทรงก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ อ่า ย้ายแหนบนะคะ ย้ายแหนบ แล้วก็จัดทรงใหม่นะคะ ใส่กันแบะด้วย ทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นไลฟ์สดเลย อ่า จะบอกว่ารถยังไม่มาค่ะ ยังไม่ได้ไลฟ์เพราะว่ารถยังไม่มานะคะ ตอนนี้รถมาแล้ว แล้วก็เริ่มทยอยส่งมอบแล้ว ก็เลยมาไลฟ์สดให้ชมกันนั่นเองนะคะ วันนี้ก็มีถึงสามคันเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็เป็นของลูกค้านะคะ ของคุณดารุณนะคะ มารับรถพรุ่งนี้แต่เช้าเลยนะคะ ที่ไม่ได้ไลฟ์สดเพราะว่ารอรถค่ะ รถขาดจริงๆนะคะ เซลล์นี้ก็ใจจะขาดเหมือนกัน อยากจะมีรถส่งมอบให้ลูกค้าทุกคันเลยนะคะ ใครที่อยากได้รถเร็วๆนะคะ รถทันใช้ก่อนสงกรานต์ไม่ต้องรอมอเตอร์โชว์นะคะ แคมเปญเดียวกันค่ะ ถ้าลูกค้าจองมอเตอร์โชว์ยังไงออกรถไม่ทันแน่นอนนะคะ เพราะยอดจองค้างอยู่ก็ยังมีอยู่นะคะ อยู่อีกเยอะเลยเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวทยอยส่งมอบให้ รถทยอยมา เดี๋ยวทยอยรีวิวก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ตอนนี้ ตรงนี้ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ นี่อยากได้รถหล่อๆนะคะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ อยากจะได้แต่งจัดทรงแบบไหนนะคะ มาได้เลย อันนี้ก็ติดฟิล์มแล้วเรียบร้อยนะคะ ใส่กันสาดนี่เลย แล้วก็ด้านท้ายนะคะ ตัวนี้กันชนท้ายจะเป็นแบบ built-in ค่ะ เป็นแบบแนบชิดเลยนะคะ สนิทกับตัวรถเลยนะคะ ความสูงด้านท้ายนะคะ ความสูงด้านท้ายก็จะประมาณนี้ นี่นะคะ อันนี้เราโหลดแล้วเรียบร้อย มือจับด้านท้ายก็จะเป็นโครเมียมค่ะ พร้อมกับกล้องมองหลังนะคะ มาคู่กันเลย มาดูภายในนะคะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะสำหรับคันนี้ อ่าตัวภายในนะคะ เป็นแผงประตูเนี่ยเป็นโทนสีดำนะคะ ที่มีเปลี่ยนเนี่ยคือลูกค้าเปลี่ยนหนังนะคะ จากเดิมเนี่ยเกรด แอล ดี เอ จะเป็นผ้านะคะ ผ้าสีดำเดินตะเข็บด้ายสีขาว แต่ตอนนี้ลูกค้าเลือกเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินตะเข็บด้ายสีแดง นี่นะคะ รวมถึงตัวเบาะ นี่นะคะ ตัวเบาะนี้แต่งให้หมดเลยนะคะ สีดำ เดินตะเข็บด้ายสีแดงนะคะ แคปเปิดได้นะคะ ตัวแคปเนี่ยเปิดได้ เก้าสิบ องศาเลยทั้งสองฝั่งซ้ายขวา นี่นะคะ ขึ้นลงสะดวกสบาย กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะคะ กุญแจรีโมทมีมาให้นะคะติดตั้งล็อกเบรกล็อกคลัตช์นะคะ ล็อกยางอะไหล่ให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อย ตัวมาตรวัดนะคะ นี่เลย อ่า มีจอ เจ็ด นิ้วนะคะ มีกล้องมองหลังด้วยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ แล้วก็สะท้อนหน้าจอโทรศัพท์ขึ้นหน้าจอตัวรถได้ด้วยนะคะ อ่า แล้วก็มีด้านบนนะคะ มีลำโพง surround ให้สองจุดนะคะ นี่ ที่เก็บแว่น นี่นะคะ อ่า มีให้ ไฟอ่านแผนที่ค่ะ ตัวบังแดดนะคะ มีให้ นี่ พร้อมกระจกซ้ายขวาเลย เกียร์จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เกรด แอล ดี เอ มีเกียร์เดียวนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา หกเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังนะคะ นี่ ที่วางแก้วตรงกลางมีให้นะคะ ที่เท้าแขน นี่นะคะ อันนี้เป็นผ้าคลุมรถนะคะ ให้ลูกค้าด้วย แล้วก็ตัวนี้ ที่วางแก้วด้านข้างนะคะ ซ้ายขวามีให้ อ่า ปรับไฟสูงต่ำค่ะ มีให้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ในรุ่นเกรด แอล ดี เอ นะคะ ตัวเริ่มต้น ของแคปยกสูงนะคะ ออปชั่นก็ไม่ได้น้อยเลยทีเดียวนะคะ ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี แล้วก็ บี เอ มีให้นะคะ Airbag คู่หน้านะคะ กรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มีให้ แล้วก็ อี เอส เอส นะคะ ตัวนี้เป็นกรณีที่เราเบรกฉุกเฉินนะคะ ไฟฉุกเฉินก็จะกระพริบให้อัตโนมัติเลย อ่า มีทุกรุ่นนะคะสำหรับ Isuzu คันต่อไปที่เราจะพาชมนะคะ อ่ะ เรามาชมรุ่นนี้กัน เป็น Highlander สี่ประตูนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี เกรด Z นะคะ เกรด Z มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้ นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ สีขาวมุกด้วย ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะคะ นี่ น่าจะเป็นเหมือนตัวเกรด แอล ดี เอ นะคะ แต่คันนี้คือเดิมๆนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยคือแม็กจะเป็นขอบ สิบแปด นะคะ ลายใบพัดสีเทา นี่นะคะ สีเทาล้วนเลย มือจับจะเป็นโครเมียมเหมือนกันนะคะ มีบันไดข้างด้วย คันนี้ตัวตัวสูงนะคะ คันนี้สูงทำเตี้ยเห็นไหมคะ ความสูงจะแตกต่างกัน นะคะ ซีรีส์ยางที่มากับรถนะคะ จากโรงงานเลย อ่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ เป็นยาง Bridgestone ค่ะ นี่นะคะ ยางของ Bridgestone อ่า ด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะเหมือนกันเลยกับเกรด แอล ดี เอ นะคะ แล้วก็จะมีโลโก้ตัว Z ด้วย ส่วนรุ่นที่เป็นเกรด แอล ดี เอ จะไม่มีโลโก้ตรงนี้ เขียนว่า แอล ดี เอ จะไม่มีนะคะ มีตั้งแต่เกรด Z ขึ้นไป มาชมภายในกันสักหน่อยนะคะสำหรับเกรด Z นะคะ Z เกียร์ธรรมดากับ Z เกียร์ออโต้เหมือนกันนะคะ ออปชั่นเหมือนกันเลย เป็นกุญแจรีโมทค่ะ แต่ว่ารีโมทตัวนี้นะคะ มีระบบป้องกันกุญแจผีนะคะ แล้วก็มีการขโมยให้ด้วย นี่นะคะ มี Immobilizer นะคะ อ่า ก็จะพัฒนามาจากเกรด แอล ดี เอ นะคะ เพิ่มขึ้นมาหน่อย นี่นะคะ ตัวนี้แผงข้าง ตัวนี้โทนสีดำเช่นเดียวกัน แต่ว่าอันนี้คือจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าก็จะได้เบาะหนังสีดำ เดินตะเข็บด้ายสีขาวนะคะ นี่ มีมาให้จากโรงงานเลย ที่เพิ่มมาจากเกรด แอล ดี เอ นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะคะ สีดำ Piano Black แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวพับกระจกนะคะ ที่เพิ่มขึ้นมาจากเกรด แอล ดี เอ นะคะ ส่วนตัวปรับไฟเนี่ยมีเหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะคะ นี่ ระบบ อี เอส ซี ที ซี เอส นะคะ อ่า ป้องกันล้อฟรีนะคะ ควบคุมการทรงตัว แล้วก็เกียร์ธรรมดากับเกียร์ออโต้จะต่างกันตรงจุดนี้นะคะ ตรงนี้ A off ก็คือกรณีจอดติดไฟแดงนะคะ เราเหยียบเบรกนะคะ เข้าเกียร์ D อยู่ รถจะดับเครื่องยนต์เองอัตโนมัตินะคะ แล้วก็จะสตาร์ทเครื่องยนต์เอง ถ้าเกิดเราอ่าปล่อยเบรกนะคะ แล้วก็เหยียบคันเร่ง อันนี้ที่จะเพิ่มมาในเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่มาจากเริ่มต้นจากเกรด Z เลยนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ เอช เอส เอ เอช ดี ซี นะคะ ตัวนี้มีมาให้ กรณีที่ขึ้นลงทางชันแล้วรถเราไหลนะคะ ตัวนี้จะหน่วงเวลาให้เพื่อช่วยเบรก แล้วเราก็เหยียบคันเร่งส่งขึ้นไปนะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะคะ ตรงนี้ตัว Cruise Control นะคะ ที่เพิ่มมาจากเกรด แอล ดี เอ นะคะ ตัวนี้ก็คือตัวล็อกความเร็วนั่นเอง กรณีที่เราวิ่งทางไกลนะคะ ความเร็วคงที่เนี่ยก็คือก็ไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะคะก็คือปล่อยคันเร่งได้เลย เพราะว่าใช้ตัวล็อกความเร็วความเร็วก็จะขับไปคงที่นะคะ แต่ว่าถ้าเราเหยียบเบรกหรือเหยียบคันเร่งนะคะ เพิ่มขึ้นตัวนี้ระบบนี้ก็จะหลุดจากการทำงานตรงนี้ไปนะคะ แล้วก็มาตรวัดจะคนละแบบกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบ เอ็ม ไอ ดี ค่ะ นี่เพิ่มขึ้นมาพวงมาลัยก็จะเป็นหุ้มหนังนะคะ อ่า ส่วนตัวเบาะหนังเนี่ยจะเป็นหนังสีดำเดินตะเข็บด้ายสีขาวนะคะ นี่ ลายก็จะประมาณนี้นะคะ ที่เท้าแขนตรงนี้ก็จะเป็นหนังด้วยนะคะ เมื่อกี้เกรด แอล ดี เอ ไม่มีหนังเนาะ อ่า ตรงหัวเกียร์ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะคะ จอเหมือนกันนะคะ เป็นจอ เจ็ด นิ้ว กล้องหลังเหมือนกันนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto เช่นเดียวกันนะคะ นี่ บลูทูธก็เชื่อมต่อได้นะคะ มาดูด้านหลัง ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ นี่เป็นหนังเช่นเดียวกันนะคะ หนังสีดำเดินตะเข็บด้ายสีขาว ในรุ่นที่เป็นสี่ประตูนะคะ ตัวนี้จะมีแอร์ด้วยนะคะ มีแอร์สำหรับผู้โดยสารข้างหลัง แล้วก็พอร์ต ยู เอส บี สำหรับชาร์จแบตผู้โดยสารด้านหลังเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้คือความกว้างนะคะ ในรุ่นที่เป็น สี่ประตูนะคะ อ่า มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้นะคะเกรด Z อ่า สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนเพจนะคะ ก็เข้ามาแล้วฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้อ้อด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ มีรถรุ่นไหนนะคะ เข้ามาอ้อก็จะมารีวิวให้นะคะ ไว้เป็นตัวอย่างก็ได้นะคะ แรงบันดาลใจสำหรับใครที่อยากได้รถเนาะ อ่า คันต่อไปนะคะ คันสุดท้ายของวันนี้ก็จะเป็น X Series ค่ะ สีดำนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ตัวยกสูงเนี่ยจะมีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้ ส่วนคันนี้นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา แล้วก็จะมีให้เลือกสองสีนะคะ ก็คือสีดำกับสีขาวมุกนั่นเอง คันนี้ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสองพัน บาทนะคะ ถ้าเป็นสีขาวมุกก็จะแพงเพิ่มขึ้นอีกเป็น เจ็ดพัน บาทนะคะ นี่ ด้านหน้านะคะ ไม่เหมือนไม่เหมือนรุ่นอื่นเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเอามาแต่งนะคะ เอาเป็นเกรด Z มาแต่งอัปเกรดขึ้นอีกทีนึงนะคะ ตัวกระจังหน้าตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะคะ ดำเงาสองชั้นเหมือนกัน ส่วนโลโก้ตัวนี้จะเป็นสีแดงนะคะ จะไม่เหมือนโลโก้รุ่นอื่นที่เป็นสีโครเมียม แล้วก็กระจังหน้า เอ้ยไม่ใช่ค่ะ กระฝากระโปรงหน้านะคะ ตัวนี้ จะมีสติกเกอร์ตัว X นะคะ คาดหน้าฝากระโปรงอยู่ตรงกลางเลย นี่นะคะ แล้วก็จะมีชาย ด้านหน้านะคะ เห็นไหมคะ ชายสเกิร์ตด้านหน้า อ่า มีเพิ่มขึ้นมานะคะ ตกแต่ง ในส่วนของด้านหน้า หล่อเลยทีเดียวนะคะสำหรับสีดำคันนี้ อ่า ดุดุเข้มเข้มนะคะ แล้วก็ติดฟิล์มดำด้วยนะคะ ลูกค้าบอก request เลยขอติดฟิล์มดำกันสาดดำนี่ก็ดูบึกบืนดูเท่นะคะ แล้วก็มุมมองด้านข้างนะคะ ด้านข้างตอนนี้ก็จะเป็นโลโก้ตัว X เห็นไหมคะ ในรุ่นที่เราผ่านมาสองสองคันนั้นก็คือตัวนี้จะเขียนว่า Highlander นะคะ ในรุ่นที่เป็น X Series ก็คือจะมีโลโก้ตัว X สีดำแดง ส่วนตัวแม็กนะคะ แม็กขอบ สิบแปด ค่ะ ลายเดียวกันแต่ว่าคนละสีนะคะ จะเป็นสีดำเงา อ่า เฉพาะรุ่น X Series นะคะ แล้วก็ตัวดุมจะเป็นโลโก้ Isuzu สีแดงค่ะ เห็นไหมคะ ข้อแตกต่าง นี่นะคะ บันไดข้างมีค่ะ ตัวขอบบันไดข้างเนี่ยจะเป็นสีเทาเข้มนะคะ เทาเข้มกว่ารุ่นปกติ นี่นะคะ แล้วก็มือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ ไม่ใช่โครเมียมนะคะ ไม่ใช่โครเมียม อ่า นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านข้างนะคะ มุมมองด้านขวาจะกว้างๆหน่อย นี่นะคะสำหรับในรุ่น X Series สวยเลยทีเดียวนะคะ ออกมาก็ได้กระแสตอบรับที่ดีมากเลยนะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งค่ะที่เพิ่มมาก็คือ sport bar ด้านหลัง นี่นะคะ sport bar ด้านหลังตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงานเลยค่ะ นี่ตกแต่งสวยงามนะคะ ยาวมาถึงตรงนี้เลยนะคะ ถึงท้ายกระบะเลย นี่ ความยาวยาวมาขนาดนี้เลยนะคะ อ่าสวัสดีค่ะ คุณจ้อนนะคะมาแล้ว อ่า ลูกค้าของเรา นี่ให้ดูใกล้ๆนะคะ ตรงนี้ จะมารับกับตัวไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ตัวนี้คันนี้น่ะก็คือติดตั้งกระบะ liner มาแล้วนะคะ จากโรงงานเลยเป็นของ Isuzu นะคะ แล้วก็ด้านท้ายมีสติกเกอร์คาดฝากระโปรงท้ายมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ Isuzu ฝั่งด้านนี้จะเป็นสีแดงนะคะ แล้วฝั่งด้านนี้จะเป็น X Series ค่ะ ที่ข้อแตกต่างจากรุ่นอื่นนะคะ ส่วนกันชนท้ายจะเหมือนกันค่ะนี่สีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็เป็นแบบสอง step ทีนี้อ้อจะพาไปชมด้านในนะคะว่าด้านในมีข้อแตกต่างอะไรบ้างนะคะ อ่าสิ่งที่เราเห็นเลยตรงนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นเซ็นเซอร์นะคะ ไว้เปิดประตูรถนะคะ แล้วก็ในรุ่นที่เป็นเกรด Z เนี่ยจะเป็นกุญแจแบบไข แต่ตัว X Series เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นปุ่มกดสตาร์ทนะคะ ปุ่มกดสตาร์ทอยู่ตรงนี้นี่เอง นี่นะคะ อ่า แล้วก็ให้ดูไฟนะคะ ไฟที่มาตรวัด ตัวนี้ก็จะเป็นตกแต่งนะคะ อ่า โลโก้ตัว X มาเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ใส่สีแดงเข้าไป อ่า ส่วนตัวกรอบนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ กรอบแอร์ แล้วก็ตกแต่งคอนโซลนะคะ ยาวไปถึงตรงนั้นเลย นี่นะคะ ฝั่งผู้โดยสาร เป็นโลโก้ตัว X ด้วยนะคะ อ่า พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ แล้วก็มีโลโก้ Isuzu สีแดง ตะเข็บด้ายสีแดงค่ะ ตัวนี้เราเน้นโทนสีดำแดงนะคะ ตัวเบาะก็เช่นเดียวกันนะคะ มีปักโลโก้ตัว X ที่พนักพิงศีรษะด้วยนะคะ ทั้งซ้ายขวาเลย แล้วก็หนังสีดำเดินตะเข็บด้ายสีแดงค่ะ ทั้งหมดเลยนะคะ ที่เท้าแขน อ่า ตัวเบรกมือนะคะ แล้วก็ตัวหัวเกียร์ด้วย นี่ค่ะ สีดำตะเข็บด้ายสีแดงนะคะ ทั้งหมดเลยสำหรับห้องโดยสารด้านหลังนะคะดำตัดแดงเช่นเดียวกันนะคะ นี่ ตัวแอร์ก็มีให้เช่นเดียวกันนะคะ แต่งเพิ่มจากเกรด Z ส่วนเพดานด้านบนเนี่ยจะเป็นโทนสีเข้มนะคะ สีดำนี่ ถ้าเป็นรุ่นตัวธรรมดานะคะ ตัวธรรมดาจะเป็นสีเทา สีครีมนะคะ ตัวนี้เพดานผนังตัวรถนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโทนสีเข้ม อันนี้เป็นรุ่น X Series นะคะ X Series ก็มีให้เลือกทั้งแคปทั้งสี่ประตูนะคะ เป็นตัวยกสูง แล้วก็ตัวเตี้ยก็จะมีทั้งแคปแล้วก็สี่ประตูเช่นเดียวกันนะคะ อ่า อันนี้ Highlander Cab นะคะ เกรด แอล ดี เอ รุ่นนี้โปรโมชั่นดีนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ แล้วก็รุ่นยอดนิยมนะคะ เกรด Z ตอนนี้ Highlander สี่ประตูนะคะ มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้ อ่า สนใจรุ่นไหนติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า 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 แปด สี่ ศูนย์ แล้วก็ ไอ ดี line เอ โอ อาร์ ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ นะคะ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามออกมาได้เลยนะคะ มีรถหลายรุ่นหลายสีให้เลือกนะคะ อันนี้ก็จะเป็น V-Cross นะคะ คันสีน้ำเงิน คันสีน้ำเงินคันนี้จะเป็น โฟร์ wheel ค่ะ โฟร์ wheel ของเราจะมี diff lock ด้วยนี่นะคะ แล้วก็ Mu X ค่ะ Mu X เราก็มีให้เช่นเดียวกัน แล้วก็ตัวแคปนะคะ แคปตัวเตี้ยเกรด S นะคะ ใครสนใจรุ่นไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย ฝากกดแชร์ให้อ้อด้วยนะคะ เผื่อเพื่อนๆญาติๆสนใจ อ้อมีค่าแนะนำให้นะคะ ถ้าเขาเห็นมาจากโพสต์ที่เราแชร์ไปเนาะ มีค่าแนะนำให้ทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาดูไลฟ์สดนะคะ หรือว่าดูรับชมย้อนหลังนะคะ ดูเสร็จแล้วกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจในการทำงานกันด้วยเนาะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ พรุ่งนี้ต้องมาส่งมอบรถแต่เช้านะคะ เจอกันอีกรอบนึงในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ